มาขั้นตอนแรกนะครับผม ใส่ เดือยไม้ ตัวนี้นะครับเดือยไม้นะครับใส่รูนี้นะครับ โอเคครับ ตามรูนะครับผมมันจะมีรูเดือยไม้กับรู เกือกม้าครับ อันนี้จะใส่เกือกม้าครับตัวนี้ครับแต่ว่าไปลูกศรจะขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ลูกศรจะชี้ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับผมสองอันใส่เข้าไปเลย แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ยิง เสาเหล็กนะครับเสาเหล็กก็คือจะยิงรูนี้ มันจะเป็นรูเล็กๆนะครับผม รูเล็กตัวนี้ยิงรูนี้กับ รูนี้ ยิง โอเคครับ แล้วก็ ยิงรางนะครับผม เอารางวางทาบนะครับสังเกตนะครับมันจะมี L กับ R นะครับผม นี่ครับ จะเป็น 4R 4R นะครับผม ฝั่งนี้ยิงเข้าไปเลยครับใช้เป็นยิงเป็นรูใหญ่ตัวนี้นะครับ
ดูน็อตดูน็อตให้เขาดู
จะเป็นน็อตไซส์นี้นะครับผมที่ใช้ยิงรางครับ ครับแล้วก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันก็จะสองอัน ยิง โอเค แล้วก็ จะมีเป็นไม้ แบบนี้นะครับสองแผ่นนะครับผมจะมีแผ่นที่ ไม่เซาะร่องนะครับ กับแผ่นตัวนี้ มันจะเซาะร่องฝั่งหนึ่ง แต่ฝั่งไม่ได้เซาะนะครับผมใส่ เดเหล็กใส่แบบนี้เลยนะครับผม ใส่เหมือนกันตามรูนี้แล้วก็เดไม้มันจะมีรูเดไม้กับรูเดเหล็กนะครับผมสองอัน เสียบเข้าไปเลยตัวเซาะร่องนะครับเซาะร่องจะใส่ตรงนี้ ร่องกับร่องนะครับผมต้องเจอต้องใส่ด้วยกันนะครับ จะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้โอเคใส่เลย ใส่แล้วก็ ล็อกครับ ล็อก โอเค ตอนนั้น โอเคใส่แล้วก็ล็อกเลย ครับ ล็อกเสร็จปุ๊บ มันจะมีแผ่นนี้ที่เราเตรียมไว้แล้วเอามาประกบได้เลยครับตอนนี้จะเป็นฐานของมันนะครับ ประกบ ประกบเข้าไป ปึ๊บ ประกบแล้วก็ล็อกครับ ล็อกเหมือนเดิม โอเค พอล็อกเสร็จปุ๊บก็ยิงขานะครับผม ตัวนี้จะเป็นขาพลาสติกนะครับ เป็นขาพลาสติกตัวนี้ ก็คือยิง จะเป็นน็อตหัวแบนนะครับน็อตตัวเดียวมันจะมีอยู่ในถุงของมันอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ ยิง ยิงเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนกัน ก็คือสี่ฝั่งเลย สี่อันใส่เข้าไป แล้วก็ไม้ตัวนี้ก็คือแยกไว้นะครับผมตัวนี้จะเป็นแผ่นข้างของมันนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นข้าง แผ่นข้างก็คือแยกไว้ก่อนนะครับผม แยกตอกเดือยไว้เลยนะครับตอกเดือยไว้แบบนี้ ครับ ก็ขั้นตอนต่อไปเราใส่ไม้ตัวนี้ที่มีรูนี้สองอัน ซึ่งจะเป็นไม้ตัวนี้นะครับผมไม้ตัวนี้ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับขนาดมันจะเล็กกว่า ขนาดมันจะเล็กกว่านะครับผม จะไม่เหมือนกันเราเสียบเข้าไปนี้เลย เอาที่ไม่มีผิวขึ้นด้านบนครับ โอเค แล้วก็แผ่นหลัง มีแผ่นหลังนะครับแผ่นหลังตัวนี้ ตัวนี้คือแผ่นหลังนะครับผม แผ่นหลังเสียบด้านหลังมันจะมีแผ่นหลังตัวนี้จะเป็นแผ่นสั้นนะครับมันจะมีแผ่นสั้นกับแผ่นยาวแผ่นยาวก็คือตัวนี้ อันนี้เราใส่แผ่นสั้นเราประกอบได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บวางแยกไว้เลยครับ แยกออกข้างนอก ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบตัวข้างนะครับผมซึ่งจะใช้เป็นกระจกตัวนี้ ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้ หาไม้นะครับที่เป็นรูแบบนี้นะครับผมจะมีรูข้างแบบนี้ไม้จะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้จะไม่มีรู สอดข้าง เอามาเทียบกันได้เลย จะมีรูซอข้างตัวนี้ เรายิงเดือยเข้าไปเลยครับยิงเดือยเหล็กตัวนี้ยิงเข้าตรงนี้เลย นี่ครับยิงเข้าไปประมาณ4อันครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ อีกขึ้นมา ก็ เป็นไม้ชุดสำหรับใส่ทำเป็นชั้นนะครับผมจะเป็นตัวนี้ นะครับแล้วก็เสียบไม้เดยไม้เข้าไปแบบนี้มันจะมีรูให้ครับเสียบเข้าไปเลย นี่ครับ จะมีรูให้ก็คือเสียบเข้าไปเลย มันจะมีหัวท้ายนะครับผม หัวท้ายนะครับอันนี้จะหัวนะครับหัวจะมีติ๊กเกอร์ครับ อันนี้ท้าย จะมีรูนะครับ จะสังเกตไม้มันจะไม่เท่ากันนะครับตัวหัวท้ายมันจะมีรู โอเคครับตัวนี้จะไม่มี ครับตัวนี้จะไม่มีโอเค ต่อไปเรายิงหัวนะครับ เอาร่องนะครับ เหมือนเดิมครับเอาร่องให้เข้ากับร่องให้เท่ากันนะครับผมเสียบเข้าไปเสียบให้ดูนะ เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ใช้น็อต ไซส์นี้นะครับไซส์นี้นะครับผม ใช้น็อตไซส์นี้ ยิงเข้าไปเลย ตัวนี้เสียบเข้าไป เอาตัวที่มันไม่มีผิวนะครับขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับให้มันอยู่ฝั่งเดียวกับร่องครับมันจะมีไม่มีผิว กับมีผิวนะครับมีผิวนี่จะโชว์นะครับจะอยู่ด้านหน้าอันจะเป็นด้านหลังเดี๋ยวเราจะเสียบ ให้มันเป็นแบบนี้แหละ ครับตัวนี้ ครับเสียบเข้าไปเลยเอารูนี้ขึ้นด้านบนนะครับผมเอารูนี้ให้มันเห็นอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไป โอเค ก็เอาไม้นี้ประกบ ไม้แผ่นหนึ่งครับ นี่นะครับแล้วก็ประกบเข้าไปเลย พลิกก่อน อันนี้วางนี้นอนอย่างนี้ นอนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เสียบ ตัวนี้ ครับเสียบไปเสียบแล้วก็ประกบเลย จับใส่ให้มันได้นะครับผม ใส่ให้มันเข้ารูนะครับเข้ารูล็อกของมัน มันจะมีรูสองฝั่งนะครับผมนี่จะมีรูตรงนี้ ก็คือใส่อย่างนี้เลยใส่แล้วปุ๊บก็สนิทนี้ก็สนิทปุ๊บเรา ยิงเลยครับ พลิกยิงครับ ก็ใช้น็อตตัวเดิมครับไซส์เดิม แล้วก็เอาแผ่นหลังมาเสียบนะครับ จะเป็นแผ่นหลังยาวๆเลยครับ ยาวเลย เสียบเลย เสียบเข้าไปในร่องนี้นะครับผม แบบนี้